เอ้ย ฝนก็ตก สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ จะมาตัดดอกไม้ดู เอาไปประดับตรงที่เขาจัดงานพรุ่งนี้ วันนี้ฝนตก <laughs> แต่พรุ่งนี้ฝนไม่ตกนะ วันนี้ตก เนี่ยจะมาตัด บอกเขาแล้วเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะ ว่าที่บ้านมีดอกคำมั่นสัญญาที่ไหนได้ อุตส่าห์โฆษณาอย่างดี ดอกไม้บานหมด บังเอิญ บังเอิญอีก พรุ่งนี้ งานในหมู่บ้าน เมื่อรืนนี้ น้องชายแฟนยายโทรมาชวนไปกินข้าวที่บ้าน อ้าว เราก็ต้องการช่อดอกไม้อีก ก็เลยต้องแบ่งไว้ให้น้องชายแฟนยายด้วย ทำช่อดอกไม้เนาะ นี่เดี๋ยวจะตัดพวกนี้ประดับ เอาพวกนี้ไปด้วยก็ได้เนาะ สวยๆ อย่างนี้มีแต่คนถามว่า มีแต่คนบอก ไม่ตัดไปใส่ช่อดอกไม้ ไม่ทำปักแจกันในบ้านนะ อุ้ย นี่จะตัดก็เสียดายเนาะเพื่อนๆ เอาไว้อย่างนี้มันสวยดี ยายไม่ค่อยชอบตัดไปใส่แจกันนะ ดอกไม้ มา เดี๋ยวยายขอตัดก่อนเด้อ ฝนตก ไม่หนาวหรอก แต่ทำแคบหมู <laughs> ไม่มีแดด เลยต้องเผาไฟ ไม่ใช่ไอ้นั่นหรอก กระดาษแบบไอ้อะไรเงี้ย ไว้ในเตาอบ ยายก็เลยเผาเนาะ ให้มันร้อนๆ ตากแคบหมู เสร็จแล้วเพื่อนๆ จริงๆ แล้วยายนะ ตั้งใจ ความตั้งใจของยายนะ ยายตั้งใจจะตัดแล้วก็ใส่กระป๋องแบบนี้ ไปตั้งข้างๆ หุ่นของยายนะ หุ่นข้างล่างอะนะ คู่กับตะกร้าแอปเปิล ความตั้งใจของยาย แต่ก็ในเมื่อได้ยินเขาถามว่า ใครมีดอกไม้มั่งอะไรเงี้ย ยายก็เอาไปโน่นดีกว่า ทางโน้นคนจะเห็นเยอะกว่าเนาะ สวยเนาะ แต่ถ้าเมื่อรืนนี้ไม่ต้องเอาไปให้น้องชายแฟนยาย ยายก็จะตัดไปตั้ง แต่ว่าเราแบ่งไว้ แบ่งอันที่สวยๆ อันนี้แค่ยอดมัน ยอดมันนะนี่ นี่เห็นไหม มันออกดอกไปจนหมดแล้วนี่ เหลือปลายๆ เอาไปให้เขามันก็ยังไงอยู่ อันนี้เอาไปประดับก็โอเคอยู่เนาะ ให้น้องชายแฟนยายก็นี่ เดี๋ยวไปหาตัด นี่ นี่แบบนี้ แบบนี้นี่ เห็นเนาะ นี่มันมีมาตามอีกทีละ แต่มันไม่เยอะ ก็มีอยู่ นู่นสีขาว ก็พอได้อยู่ ช่อเล็กๆ เนาะ นี่อีกอันหนึ่ง ห้ามหักนะ ฝนตกมา นัดกัน 10 โมง ตอนนี้ 9 โมงแล้ว ฝนก็ตก น่าสงสารตายายแท้ นั่งขายผลไม้ขายดอกไม้ ฝนก็ตก โอ้ย น่าสงสารแท้เนาะ ช่วยเหมาหน่อยจ้า เอ้ย ฝนก็ตก